ทุกคนหยุดครับ ทุกคนเชฟ
Every chef stop.
Please stop ถึงเวลาของวัตถุดิบหลักตัวที่ 2 แล้วครับ
It's time for the second ingredient.
และวัตถุดิบหลักตัวที่ 2 ก็คือ หอยเป๋าฮื้อค่ะ โดยพวกคุณจะต้องทำ2 เมนู โดยที่เมนูแรก จะต้องเสิร์ฟภายในเวลา 15 นาทีจากนี้ค่ะ และเมนูที่ 2 ให้เสิร์ฟหลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลง พร้อมไหมคะ Everyone ready?
Yeah.
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
คือแบบทุกคนมาด้วยพลังเต็มๆเลยอ่ะ
มาดูเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
ครับตอนนี้เอาจัดการเหมือนกัน
เอาแกะใส่กันมา
น่าจะเป็นการแบ่งทีมนะคะ เชฟเอียนกำลังพยายามจัดการอยู่กับตัวเป๋าฮื้อสดค่ะ เริ่มจากการล้างนะคะเชฟเอียน
ครับ แล้วใส่หม้อเลย
ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ
กลับมาทางด้านฝั่งเชฟจากประเทศเกาหลีใต้
เกาหลีใต้ครับ
ใช้
ลวกฮะ
พอขึ้นแล้วนะครับนอกน้ำเย็นเลย
เขาลวกน้อยๆ
เกาหลีใต้นอกแค่นี้เลย
กลับมาที่อินเดียค่ะ
อินเดียสไลด์บางนะคะ
อินเดียเขาสไลด์บาง เอามาดูฝั่งสิงคโปร์
อันนี้พยายามให้บาง
อย่างเงี้ยกิน
แล่บางมาก
แล้วการแล่บางของเขานั้นเนี่ยเขาแล่บางทั้งตัวซึ่งต่างกันกับทางด้านอินเดีย
มาดูเชฟทีมชาติจีน
จัดการแล้วนะครับ
จีนดูครับ
นะครับ
เราใส่หม้อแรงดันไหม
ใส่หม้อแรงดันค่ะ
หม้อแรงดันใส่น้ำน้อย
โอเคครับมาดูเชฟทีมชาติอินเดียครับโอ้ยนี่แล้วเป็นแบบอะไรนะ
เมดิเตอร์เรเนียน
เมดิเตอร์เรเนียน
คล้ายกับ escargot
แบบฝรั่งเศสใช่ไหม
เหมือนมาก
คล้ายๆเลยนะมาดูเกาหลีใต้กันบ้างครับ
นี่ไง
เฮ้ย
บอกแล้วว่าเขาเอาไปยำ
คุณนะครับเชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีใต้เขาใช้เป๋าฮื้อลวกแล้วก็มาน็อกน้ำแข็งผมไปสอบถามมาเขาจะเสิร์ฟแบบเย็นด้วยการสไลด์บางผสมไปกับซอสซัมจังเพื่อทำเป็นสลัดเป๋าฮื้อล่ะครับ
เอามาดูเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
เชฟคะเหลือเวลาอีกแค่ 7 นาทีเท่านั้นนะคะ เมนูแรกเป๋าฮื้อเชฟจะเสิร์ฟเมนูอะไรคะ
จานแรกเป็นเป๋าฮื้อสลัดนะครับผมตอนนี้เชฟอากำลังสไลด์กำลังหั่นเพื่อต้องการที่จะเสิร์ฟจานแรกครับผม
เป๋าฮื้อสลัดจานแรก
และมาดูนะคะเชฟอินนะคะจากประเทศจีนค่ะ
อ้าวสไลด์บางเหมือนกันเลยอันนี้อะไรฮะซอสพริกศรีราชา
คุณตั๊กครับเชฟทีมชาติจากประเทศจีนได้ใช้บีทรูทฟักทองตะไคร้พริกขี้หนูแล้วก็นำไปต้มเพื่อทำเป็นซุปเป๋าฮื้อต้มยำหลังจากนั้นเขาจะสไลด์เป๋าฮื้อลงไปนี่คืออีกหนึ่งเมนูของเชฟทีมชาติจากประเทศจีนนะครับ